ငင်ရပါဒီနေ့ထိုင်းဖတ်စာသင်ခန်းစာလေးလာရောက်မျှဝေပေးခြင်းပါတယ်ဒီဖတ်စာသင်ခန်းစာကိုထိုင်းစာအခြေခံလေ့လာပိဒါတူတွေအတွက်ဖတ်ဆွଁရည်ကိုလေ့ကျင့်ဇေယားမှာအထောက်အကူဖြစ်စေပါတယ်ပြီးတော့လည်းဒီထိုင်းစကားပြောဆိုလေ့ကျင့်တဲ့တူတွေအတွက်လည်းထိုင်းစကားပြောဆိုရမှာအထောက်အကူဖြစ်စေတဲ့ဒီဖတ်စာတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ထိုင်းစာမဟုတ်မတင်ခยะလည်းဘာမှမဖြစ်ဘူးနော်ကျွန်တော်ဖတ်တဲ့တိုင်းလိုက်ဖတ်ပေးရုံနဲ့ကိုရရဲ့ဒီထိုင်းစကားဆွଁရည်ပေါ့နော် เ,าาเรือใบในทะเลเรือใบในทะเลวันนี้อากาศดีพ่อแม่พาชายามาริสาไปทะเลชายามาริสาดีใจไปทะเลที่ทะเลมีทรายสีขาวที่ทะเลมีน้ำใสที่ทะเลมีเรือใบ ที่ทะเลมีท้องฟ้าสวยในทะเลมีกุ้งหอยปูปลาพ่อแม่ชายาและมาริสาชอบกินอาหารทะเลนอนเงเด็กเจงเนาะวันนี้อากาศดีพ่อแม่พาชายามาริสาไปทะเลชายามาริสาดีใจไปทะเลที่ทะเลมีทรายสีขาวที่ทะเลมีน้ำใส ที่ทะเลมีเรือใบที่ทะเลมีท้องฟ้าสวยในทะเลมีกุ้งหอยปูปลาพ่อแม่ชัยาและมาริสาชอบกินอาหารทะเลเรือใบเนาะเรือใบในทะเลดีเรือใบสุดากะยัลลีกุบยดาปเช่ป่าแดในทะเลในสุดากะอเทมาเนาะในสุดากะอเทมาทะเลสุดากะเป็นแหล่ เรือใบนายทลีเนาะปิเลเดก็ยั่วลีဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်วณีဆိုတာကဒီနေ့အက္ခဆိုတာကယာတိဥတုကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်ဒီကောင်းတယ်วณีอากาศดีဒီนิယာတိဥတုကောင်းတယ်พ่อแม่อภิเนอမင်พาဆိုတာကခေါ်တွားတာခေါ်ဆောင်တွားတာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်ชายาဆိုတာကកောင်လေးရဲ့နာမည်มาริสาဆိုတာကကလေးမလေးရဲ့နာမည်ปายဆိုတာကตွားတယ် ทะเลเป็นแหลพ่อแม่พาชายามาริสาไปทะเลอิเนอเมกาดิชายาเนอมาริซากูเป็นแหล่โคตว่าเดะชายามาริสาดีใจไปทะเลเนาะชายาเนอมาริษากะดีใจวันตาเดไปทะเลเป็นแหล่ตัวยาลูกที่ทะเลมีทรายสีขาวที่ทะเลมีน้ำใสที่ทะเลสุยอะเป็นแหลหมา มีทรายสีขาวสดากะอผุอย่างเตยดีရှိတယ်ทิထလေပင်လဲမှာมีน้ําสายจီလီနယီดีရှိတယ်တိထလေมีเรือบายပင်လဲမှာရွှဲလီရှိတယ်တိထလေมีท้องฟ้าสวยပင်လဲမှာလှပတဲ့အကောင်းကင်ရှိတယ်နိုင်ထလေပင်လဲတဲမှာมีရှိတယ်ကုန်းပစွန်หอยခယုဦးကနတ် ปลางาในทะเลมีกุ้งหอยปูปลาเปเลยด้ไมปลาสูงกันนะขยุงาชีเดเนาะเปเลยด้ไมปลาสูงเย่ขยุเแย่กันนะแย่ดีงาเย่ชีเดพ่อแม่ชายาและมาริสาดีชายาและมาริสาเยอะพี่แย่พีกะชอบใจเดเะในแต่ดเดะกิน ซาเดอาหารซาซาวอเนาะทะเลสุดากะเป็นเลยดีชายาเนมริสายอภินเอเมริกะเป็นเลซาดีกูซซยาดาใจาเดเรือใบในทะเลอย่างแพมเนาะเรือใบในทะเลวันนี้อากาศดีพ่อแม่พม αι, าชายามาริสาไปทะเลชายามาริสาดีใจไปทะเลที่ทะเลมีทรายสีขาวที่ทะเลมีนม้ำใส ที่ทะเลมีเรือบายที่ทะเลมีท้องฟ้าสวยในทะเลมีกุ้งหอยปูปลาพีเงเอาสองพ่อแม่ชัยยาและมาริสาชอบกินอาหารทะเล